ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ MG ตัว S5 อันดับแรกนะครับเรามาดูขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับติดตั้งแบบไหนครับให้ได้มิติและวิธีเสียงที่ชัดเจนได้ Sound Stage และนอกจากนั้นนะครับระบบประกันนะครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่มีการตัดต่อสายนะครับอันดับแรกเรามาดูตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange วันนี้นะครับเราเลือกใช้ลำโพงนะครับของทางค่าย Pioneer นะครับเป็นลำโพง Hi-Res ตัวนี้นะครับมาทำการติดตั้งเข้าไปเรามาดูเทคนิคในการติดตั้งแบบไหนนะครับให้ได้มิติเสียงนะครับที่ได้ที่ชัดเจนนะครับหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราทำการถอดเจ้าตัวลำโพงตัวนี้ออกมานะครับแล้วเดี๋ยวเราทำการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นใหม่นะครับพร้อมกับทำการปรับองศา ครับเพื่อรองรับโครงสร้างเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปนะครับและนอกจากนั้นนะครับ ในกรณีนะครับการเข้าขั้วสายนะครับ เราจะนำขั้วเดิมออกมานะครับเห็นนะ ตัวนี้นะครับ ทำเจ้าขั้วเดิมมานะครับเราก็จะใช้เป็นปลั๊ก connect ตัวนี้เข้าไปนะครับ เราจะไม่มีการตัดต่อสายนะครับระบบประกันทุกอย่างนะครับเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการนะครับนำไปสายตัวนี้ครับเข้าไปกับอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว passive หรือจะนำสัญญาณเข้าไปที่เจ้าตัว processor นะครับทำการไวสายเข้าไปเดี๋ยวขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ขั้นตอนซึ่งมีความสำคัญมากนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ MG ตัว S5 นะครับก็คือขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter ซึ่งมีความสำคัญมากนะครับอันนี้ก็เป็นโครงสร้างเจ้าตัว tweeter เดิมนะครับเราได้ทำการถอดออกมานะครับแล้วเราก็ทำการติดตั้งเจ้าตัว tweeter ชุดใหม่เข้าไปนะครับติดตั้งในช่องตำแหน่งเดิม นะครับซึ่งเพื่อนๆสมาชิกจะประสบปัญหากันมากนะครับเวลาทำการติดตั้งเจ้าตัว tweeter ชุดใหม่เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดการหักล้างนะครับของเวทีเสียงเพราะฉะนั้นทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับเราก็ได้ทำการนะครับติดตั้งเจ้า tweeter พร้อมกับทำการปรับองศา จะสังเกตเห็นไหมครับว่าการติดตั้งนะครับ เราจะหลีกเลี่ยงการใช้พวกกาวร้อนพวกซิลิโคนนี้นะครับ เราใช้เป็นปุ๊กนะครับทำการยึดโครงสร้างตัว tweeter เข้าไปนะครับนะครับเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะนำไปประกอบนะฮะนี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว tweeter ในรถ MG ตัว S5 คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับครับสำหรับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิค ในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub นะครับในส่วนท้ายรถเจ้าตัว MG S5 คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราจะสังเกตเห็นครับว่าหลังจากที่เราทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ sub เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับพื้นที่ใช้สอยเรายังใช้งานได้เหมือนเดิม แล้วเรามาดูนะครับตำแหน่งในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub นะครับตัวนี้เป็น sub ของ JL นะครับเพื่อนสมาชิกได้ถอดมาจากรถคันเดิมนะครับก็บ่นว่าติดในรถคันเดิมเบสบวมนะครับเบสไม่ได้มิติ ไม่ได้น้ำหนักเบสที่หนักแน่นและนุ่มนวลวันนี้ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเราก็ได้ทำการแก้ไขเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุด จะสังเกตเห็นนะครับว่าในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub เรามีการสร้างเพจขึ้นมาใหม่นะครับลองซูมใกล้ๆดูนะครับเห็นนะฮะ เรามีการสร้างเพจขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อมารองรับโครงสร้างของเจ้าตัวตู้ sub ที่เป็นของ JL ซึ่งเวลา sub ทำงานปุ๊บเนี่ยมันจะลดค่าพวก vibration ก็คือการสั่นกระพือ นะครับแล้วก็ทำการยึดแน่นหนานะครับเห็นนะฮะแล้วก็ทำการปิดปุ๊บนะครับทุกอย่างมันเดิมหมดนะครับแต่เราจะได้เบสที่ได้หนักแน่นและนุ่มนวลและนอกจากนั้นนะครับเรามาดูขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ ดูงานติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ดูงานสร้างเจ้าตัว enforcement ดูงานออกแบบดีไซน์เจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อให้เหมาะสมกับรถ MG โดยเฉพาะ ดูตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัว passive เลือกตำแหน่งที่เหมาะสมยึดแน่นหนาและดูการเข้าขั้วสาย และนอกจากนั้นครับเรายังได้ทำการวายสาย in out นะครับผ่านช่องนะครับตัวร้อยสายไฟตัวนี้ครับไม่มีการตัดต่อสายนะครับนี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange ซึ่งเป็นลำโพง hi-res ของทางค่าย Pioneer เราไปดูขั้นตอนในการติดตั้งในส่วนประตูชุดหน้าก็เช่นกันนะครับ ดูงาน damp ที่ใส่ใจละเอียดทุกขั้นตอน ดูการสร้างเจ้าตัว enforcement ดูความยืดหยุ่นของตัวแผ่น damp นะครับมันยืดหยุ่นนะครับตามยึดเกาะตามโครงสร้างของเจ้าตัว body รถนะครับเห็นนะแล้วดูการซับเสียง นิ่งมากๆนะครับไม่มีค่าพวก vibration นะครับและนอกจากนั้นนะครับทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเรายังได้นำเทคนิคนะครับในการปรับองศานะครับเพื่อทำการยกระดับเวทีเสียงนะครับดูเทคนิคในการปรับองศาทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ พร้อมกับนำเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์ครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและเวทีเสียงดูนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ได้เห็นขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับ ในรถ MG นะฮะตัว S5 นะครับ โดยการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง Hi-Res ของทางค่าย Pioneer นะครับ ชุดหน้าชุดหลัง แล้วก็ทางเพื่อนสมาชิกก็ได้นำเจ้าตัว sub ให้ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์เราได้ทำการออกแบบพร้อมกับทำการปรับจูนนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงโดยครับว่าหลังจากที่เราทำการปรับองศา และนอกจากนั้นนะครับ เรามาดูการทำงานของเจ้าตัว SubWoofer นะครับให้เบสที่หนักแน่นและนุ่มนวลขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ
Letting go is always so much harder when the love is strong. So it goes. I always think about you as the night goes on. Part of me starts saying I'm crazy to have left you. Some of these memories will never go away. Oh, baby, I'm trying not to want you, but it's hard when I have to face these changes. Lonely nights lying on my bed, trying to remember why I wanted it this way.
หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังนะครับ ฟังมีความสุขกับการฟังเพลงนะครับ การถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับ ได้ soundstage ที่ชัดเจนนะครับ ได้วิธีเสียงอยู่บน dashboard โดยเฉพาะการทำงานของตัว SubWoofer นะครับทำงานได้เบสที่หนักแน่นนุ่มนวลครับ เสียงร้องนะโปร่งใสกังวานนะครับ นี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคครับ ในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ MG นะครับ ตัว S5 คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ ครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์ใหม่เราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับ จาก OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับและขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ